ผม
ว้าว ไม่เดี๋ยวทำไง โอ้ยยังไม่ตามไม่ได้เนี่ย เฮ้ย
เอา เฮ้ย ไอ้ทำรถเพื่อนกูพังเหรอ
โอ้ยพี่ขอโทษ
เฮ้ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บหัวเจ็บหัว มึงมาหลับเลยตอนนี้
ง่วง
ไปนั่งมึงไปมอบ มึงทำไมถึงมานอนตอนนี้
ปวดขาจริง
มันไม่เกี่ยวหรอกปวดขาไม่ปวดขาเนี่ย
ง่วง
หน้าคนเมาเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้เมาง่วง
ไปกินอะไรมา
ไม่ได้กินอะไรอยู่ง่วงจริงโอ้โหเหงื่อ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วทำรถเพื่อนกูพังด้วย
ทำพังไหน
ถ้ามึงไม่นอนตรงเนี้ยคือกูก็ไม่เอารถเข้ามาหรอก
เอ้า
ไปเลยลุกเลย
ไว้5 นาทีได้ป่ะค่อยลุก
ไม่ได้มานอนอย่างนี้ไม่ได้หรอก ไอ้บาซบ
โอ้ยแห้งคออ่ะ
แห้งคอ
นั่นไง นั่นไง นั่นไงอันนี้มันเมามาแน่เลยเนี่ย
คอแห้ง ไม่ได้เมาแต่ปวดหัวจริงเพิ่งตื่นจริง
ลุกขึ้นลุกขึ้นไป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 หาอะไรกิน ไม่ใช่หรอกกูมัน
เนี่ย
อันเอาจริงๆเลยนะคือมัน หมดหม้อแล้วไปต้มให้กินหน่อย
พอได้โอเค หมดแล้วยังเนี่ย
<laughs> มันหมดหม้อแล้วเนาะ
ได้
พี่คอแห้งเหมือนกัน
โอเค
เดี๋ยวมาตามเองไปต้มนี่แหละเอาจริงไม่มีอะไรหรอก
ได้
ก็จะปลุกให้ไปต้ม
เออจะปลุกให้เองไปต้มให้นั่นแหละ
อ๋อ โอเคโอเค
แต่ก็เปิดเข้าเปิดออกหลายรอบแล้วแต่ไม่ตื่น
ใช่เหรอ
เออ จะพยายามเปิดแต่ไม่กล้าปลุก
ไม่จะ
เฮ้ยนึกว่าไอ้กล้วย
ตรงๆเอาไอ้เหี้ยนี่
ไม่นึกว่าไอ้กล้วยมันตะกุยปกติมันจะเข้ามาเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รั่วแล้ว
ว่าไม่ได้แล้วล่ะต้องเติมแล้วล่ะ
ไม่ได้นะบอกก่อนนะ พี่เสือเห็นเขาทุบเลยนะมานอนที่นอนคิงไซส์เขาเนี่ย มานอนที่นอนเขาเนี่ย
ไม่มันเผลอหลับไง
ไปยีใบเลย
ไปดิปะ
ลุกไปเลย
เอารถออกไปด้วย
ออกมาดิ
อ้าว ออกไปหน่อย
ออกยังไง
ก็มันเอาเข้ามายังไงล่ะ
แล้วพี่เอาเข้ามาทำไมวะ แล้วพี่ทำเพื่ออะไรวะ
เละเทะไปหมดอีกเออทำเพื่อยี่อะไรวะ
เออ
ปลุกดีๆก็ได้ปะวะ
พี่เปิดให้หน่อย
เปิดเลยหรือเปล่า ไปถึงนี้ไหม
ไม่
เปิดอะไร
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
เปิดอะไร
เปิดหน้าผมอ่ะเอาดิ เฮ้ยเร็ว
เปิดอะไร
เปิดประตู
เปิดประตูอย่างเดียวเหรอ
เออใช่เปิดหน้าผมด้วย
ไอ้นี่ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป ทางโนวา
ได้ วันนี้ไม่ไหว
บอกแล้วทุกคนอันนี้แค่ส่วนหนึ่งของคลิปนี้
ส่วนหนึ่งของออเดิร์ฟ
ส่วนหนึ่งของออเดิร์ฟนั่นแหละไปออกไปเลยไปยีไป ตามน้องไปยีไป เละเทะหมดเลยยี เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เท่อยู่แล้วเฮ้ย เฮ้ย ทำขายที่หน้าหมด โอ้ยรถโคตรกระจอกอะไอ้เหี้ย โคตรกังอะ กูเบื่อชิบหายเลยรถอะไรอย่างเงี้ย
แม่งกูเจ็บเลยมึงดูดิ แจ้งกูลงก่อนสิ
รถ นี่
ทิ้งไว้อย่างนั้นได้ไหม
ทุกคนคลิปสุดท้ายแล้วนะที่จะได้เห็นในคันเนี้ยแต่ว่า หาที่จอดให้มันใหม่ไหม
ตรงไหนอ่ะมึงจะตรงไหนอ่ะ
มันต้องมีอ่ะเดี๋ยวหาที่จอดให้มันไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวกูจะไปถามรถแบคโฮก่อนว่าตักละเท่าไหร่ ถ้าตักละ 700ก็ยังทำได้อยู่
อยากฝังอ่ะ เอาไหมทุกคนเอ้ย ขอโทษอยากฝังมันอ่ะ
เออ
ได้ปะวะใครมีรถนะ รถไถก็ได้กูอยากไถมันอ่ะ
ไอ้เกิร์ด เดี๋ยวกูไปติดต่อไอ้เกิร์ดให้
ติดต่อรถไถเอาไหมทุกคนผมอยากไถรถคันนี้ว่ะ
เออ
แล้วก็เอามันไว้ แต่ก็สงสารมันอยู่นะ
อืม
แต่แม่งทำคนเจ็บหลายคนแล้วไอ้เหี้ย
กูก็เจ็บเนี่ย เมื่อกี้เลย
ถีบบ้านท้าย
มันไม่ไหวแล้ว
มันกระจอกอ่ะมันแบบ
แล้วไปขายคืนนี้เจ้าของมันไหม
มันเอาไหมล่ะ
กูว่าไม่แล้ว
ยังพอได้ 3,000 อยู่ปะวะเฮ้ยมีใครจะซื้อไหมทุกคนเอ้ยเดี๋ยวทำขายดีกว่า คนดูซื้อไหม
<laughs> ทำให้ฟังแล้วไปตั้งแบบไอ้วิบากอ่ะ <laughs> ไปขึ้นเลย
โอ้ยหนักว่ะ
ไม่มึงยกฝั่งนี้ดิ
โอ้มันจำมาแล้วมันจำลงไปเนี่ยดูดิ
ไหน
มีใครซื้อไหมจะมาขับได้นะ
อืม
เอาไหมล่ะ โอ้ยหนัก โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรวะ เป็นยังเป็น เอา เดี๋ยวมือเอ้ยเละเทะไปหมด เอางี้เดี๋ยวลองมาขับให้คนดูดูก่อนดีกว่าว่า สภาพมันยังใช้ได้อยู่
เออ
มันไม่ได้แบบน่าเกลียดขนาดนั้นไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนอ่ะ
น่าเกลียด
เฮ้ยมันได้ยังเนี่ย
ยัง
โอ้ย ทำไงวะ
ตบไปหมด
แล้วก็
งั้นไหน
ไม่กูเดี๋ยวกูจะไปจ้างแมคโครมา
ทำไม
เดี๋ยวฝั่งมันแมคโครมันตักเท่าไหร่วะ
หน้าบิ๊กซี 1,500 มั้ง
หรอ
เออแต่หลุมใหญ่นะ
งั้นขุดเองไหม
คุณเองกันดีกว่า
แต่หลุมใหญ่นะ
เออ
ทำบ่อได้
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเพี้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยเอ้ยเจ็บอ๋อไอ้สัตว์เอ้ย
ได้แผลอีก
ไอ้เหี้ย ไม่ เอ้ย
กูเสยนี่เลยนะเสยเนี่ย
มีใครซื้อไหมเอากูเอา 2,000เอาอันนี้กูสาระอันนี้พูดจริงๆเลยเอา 2,000 มายกเองได้เลย เดี๋ยวจะจอดไปตรงนี้
อืม
เดี๋ยวทิ้งที่สแกนไว้มึงสแกนแล้วมึงก็ยกไปเลย เฮ้ย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเจ็บว่ะ เจ็บแม่งทุกวัน
ยังไงไม่ดับด้วย
เห็นไหมอันนี้คือ test ได้ดูว่ามันเอ้า
ร้อย
test ได้ดูว่ามันยังอยู่เฮ้ยแต่เอาไปได้เอาไปแต่เทอมหมดแล้วคนจะ เอาไปทำอ่ะเพราะว่ามันยังแต่งอะไรได้อยู่นะบอกไว้ก่อน เอาไปเลยเอาไปเลย 2,000 2,000 พอทักมาเลย นี่ เป็นโนวา คลิปนี้จะเป็นคลิปรองสุดท้ายนะคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้ายของไอ้เหี้ยนี่แล้วกูจะเอามาจอดตรงนี้แล้วใครอยากได้ก็มาเอาไปเลยนะแต่จะทำเป็นซากเหมือนบับเบิ้ลบีอะไอวิบากอะ
อืม เออ
เออตั้งฉากเนี้ย
เดี๋ยวเราจะตั้งอะไรที่เราแบบพังถ้าไม่ติดต่อมาคลิปนี้ใน 2,000 บาทคือพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วนะ <laughs> คลิปหน้าคือไม่อยู่แล้วนะ ก็คือว่าอยากใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับผมสำหรับโนวานี้เพราะว่าผมไม่
ก็ให้สภาพนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวล้างให้เดี๋ยวคลีนให้หน่อยเดี๋ยวล้างให้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าหลบจากคลิปนี้ไปปุ๊บคลิปหน้าก็คือว่าก็จะมาจอดหน้าบ้านนะครับล้อก็อาจจะห้อย ไม่น่าซื้อเลยว่ะ โคตรกระจอกอ่ะเป็นรถที่แบบตั้งแต่ซื้อมาไอ้เหี้ยนี่กระจอกสุดละทรงมันดีนะเว้ยแต่แบบมันไม่แรงอ่ะ
อืม
กูไม่ชอบเลยคันอื่นยังแบบพอได้แวดพอได้อะไรเว้ย มึงทำอะไรอ่ะ
เอามันออกก่อน
เออเอางั้นเอากลับบ้านก่อนเดี๋ยวคลิปนี้นะทุกคน
อืม
คลิปนี้ก็เอามาลองให้ดูว่ามันเฮ้ยมันสภาพมันโอเค นั่นไง ก็อันนี้ นี่ น้ำ ไอ้เจ๊แม่งไม่เอาเลยแม่งไม่ไปเลยอ่ะ
มันฟรีลองสีทิ้ง
ฝีทิ้งอ่ะเดี๋ยวกูไปทิ้งมึงแน่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเอากาบออกดีกว่า นี่นะทุกคนคือเป็นรถสมัย30 ปีก่อนนะครับ
โดนลูกๆถอนงอก
<laughs> นี่30 ปีก่อน อุ้ย
เอาหักแล้วเหรอ เอาร้อน
ร้อนอุ้ยไหม้เลยอ่ะ พ่อร้อนจัดอ่ะ
<laughs> จำเลย หมู
แล้วกาบออกไม่ได้
ใส่ดิช้อนแกง ช้อนแกง โอ้โห ไล่เบาจัดอ่ะ
อุ้ยยังเหลือตาไฟ
เฮ้ยมันเป็นอะไร
มีแบตด้วย มีแบตด้วย
เฮ้ยคนดูเขาจะด่าแล้วปะวะว่าแบบว่าเฮ้ยมึง
ด่าทำไม
ไปซื้อมาแล้วมึงมาทำพังอย่างเงี้ย
ตังใคร
อ่ะตังกูอ่ะไปต่อเลยงั้นนะ งั้นก็ช่างแม่งแล้วกัน
นี่อุตลุปอยู่นี้
เฮ้ย
อันนี้วิธีการเช็ครถลูกค้า
ไม่ ไอ้ที่เราทำเนี่ยเราไม่เอาเราคิดมาแล้วนะว่าเราที่เราทำคือเป็นเหมือนอาจารย์ใหญ่ คือเนี่ยไอ้พวกร้านทำรถนะมึง <laughs> ขอโทษพี่ <laughs> พวกร้านทำรถเนี่ยอันไหนที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยตรงไหนของลูกค้าเสียเนี่ยมาดูของผมก็ได้ผมทำเป็นวิทยาทานให้
เนี่ย แกะเปลือกก็แกะง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องขันน็อต
เนี่ย ไม่ต้องขันไม่ต้องขัน
นี่
อุ้ย แล้วจะเปิดเบาะไงอ่ะ
เนี่ย
โอเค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 เมนนวล ระบบเมนนวล ไหนไหนแล้ว
ไม่เข้าด้วย
เรามาลองนี่ว่ามันขับได้อยู่ไหม
ขับได้เลยนะตรงเนี้ย อุ้ยเจาะไปลึกเลย
ไอ้เหี้ย ตรงอินโด
ไล่ต้องไล่เบา
ไหนลองตาดิ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าไปแกะมันมากนะเดี๋ยวมันไม่สวย เดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวลูกค้าไม่ยินยอม แต่กูไม่ชอบบางคนว่ะ